หนูน้อยวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนถูกเจ้าหน้าที่จูงแขนขึ้นไปรักษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ ได้รับการประสานงานจากสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ให้จัดรถรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ ออกสนับสนุนรับผู้ป่วยส่งตัวไปยังสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีทันที ซึ่งผู้เป็นพ่อได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องมีอาชีพขายอาหารตามสั่งอยู่แถวย่านดินแดง ได้ออกไปจ่ายตลาดเช้าทุกวันและรู้สึกมีอาการเจ็บคอ จึงได้ไปตรวจเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ผลออกมาคุณแม่ของน้องติดเชื้อ และได้ส่งตัวไปรักษาเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา จึงได้เดินทางไปตรวจพร้อมกับน้อง ผลออกมาคุณพ่อและน้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางทีมงานขอส่งกำลังใจให้น้อง ขอให้น้องหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ